ชื่ออภาพร รามช่วย หรือว่าชื่อไอเล็กอนุพรหมพลจากกัน ปัญหา ตอนนี้มันยังมึนหัวมึนๆอยู่นี่ปัญหาจะมาถามเรื่องตำรายันของบรรพบุรุษ แล้วก็จะมาถามเรื่องพ่อเรื่องแม่วันนี้จะมาสื่อกรรมให้พ่อกับแม่แล้วก็
เอาอะไรถามเรื่องอะไรก่อน
ตำรายันพระบุรุษค่ะ
ท่านเทวดา มีตำรา ยันเป็นอักขระ เป็นคาถา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตถ่ายทอดกันมา ตั้งแต่ คาน200 ปี 200-300 ปี เป็นของวงตระกูล ส่งมาให้พ่อบัดนี้พ่อได้ตายแล้ว ส่งมาให้ลูกสาว เธอใช่ไหม
ส่งมาให้ลุงและลุงมาให้หลาน
มาให้ลุงก่อน
ค่ะ
จากนั้นลุงก็ตายแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มอบกลับมาให้หลานสาว คำถามก็คือตำรานี้ช่างมีความศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน แค่เปิดแค่ดูแค่จับแค่พูดถึง ก็จะพากันปั่นป่วนใน สมอง ในร่างกายใช่ไหม มึนงงไม่สามารถทำตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น ว่าเมื่อบวชแล้วครบกำหนดแล้วจะขอเผาและก็ไปโรย ไปโปรยลงน้ำ แต่ว่า คิดแล้วจะไปทำก็ทำไม่ได้ เป็นอุปสรรคมากมายตำรานี้เป็นตำราศักดิ์สิทธิ์และเป็นตำราที่เขา สั่งห้ามอะไรและอนุญาตอะไรหรือเปล่าท่านเทวดา
ตำราในตระกูลใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตำรานี้นั่นนั่นแหละนะอย่าไปเผากันเลยล่ะครับคนไม่มีบุญหนาครอบครองไม่ได้แล
ก็ ให้เก็บไว้ที่เดิมใช่ไหม
ไม่ท่านเอ๋ย เขาไม่มีบุญเลยนั่นแหละนะครอบครองไม่ได้หรอกครับคนอยู่ที่เย็นหนานั่นแหละเอ๋ย
ไปที่วัดบ้างได้ไหม
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยแต่วัดเลยนั่นแหละหนาจะมีบุญมากไหมล่ะครับเดี๋ยวพระองค์เจ้าหนาเดือดร้อนอีกแล้ว
อ๋อพระที่ไม่พร้อมก็จะอยู่ลำบากด้วยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต้องเป็นคนมีศีลธรรมเลยมีบุญบารมีเลยนั่นแหละหนาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละครับหากไม่มีพลังหนาทำไม่ได้เลย
สวยเลย ตกลงบ้านก็อยู่ไม่ได้วัดก็อยู่ไม่ได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เผาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ให้คนขนาดเอาไปพูดถึงคนนั้นคนนี้คนยังตายเลยเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพลังเลยนั่นแหละนะเขาทำมาคู่กับศรัทธาให้ผู้คนหนามีศีลธรรมแล
แล้วที่ไหนจะเหมาะที่ไหนจะเหมาะบ้าง
ที่ไหนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ได้ว่าอ้างเอาหรอกนะเห็นที่ตรงนี้นั่นแหละครับสุดแล้วแต่มนุษย์หนาจะว่าไป
แล้วถ้าหากว่าอยู่ตรงนี้ ลูกหลานที่จะตระกูลข้างหน้าจะดีไหมเจ้าคะ
ก็บอกแล้วไงท่านเอ๋ยลูกหลานเลยศีลห้ายังไม่ครบแลพลังบุญไม่มีนั่นแลพลังส่งท้อนให้เด็กนั่นแหละเอ๋ย
คือเธอกำลังถามว่า
แล้ว แล้ว บรรพบุรุษที่ว่า
ถ้าพวกเธอตระกูลเธอเอาไปถวายที่ที่เหมาะสมแล้วอาถรรพ์จะไปตกอยู่กับลูกหลานหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จะพ้นอาถรรพ์เลยหรือเปล่า
แล้วก็บรรพบุรุษที่เขาสร้างนะเขาจะลำบากไหมเขา
ตอนนี้ผู้ รับมรดกกำลังห่วงว่า จะมีคำสาปไปถึงลูกหลานหรือเปล่า
ไม่ถึงท่านเอ๋ยถึงบอกเลยนั่นแหละนะให้อยู่ที่มีบุญนั่นแหละครับผู้ที่รับหนาบารมีต้องมีแลเป็นที่ปฏิบัตินั่นแหละท่านไม่ใช่ไปอยู่ที่ขุนมัวนั่นไง
แล้วบรรพบุรุษที่ผู้ได้สร้างนี้ก็ โอเคไม่มีปัญหาใช่ไหมเจ้าคะ ว่า
คือหมายความว่าไงนะ
ถ้าหากอยู่ที่สถานที่ปฏิบัติที่ว่าที่ดีๆบรรพบุรุษผู้สร้างผู้เกี่ยวข้องก็โอเคเขาจะไม่ลงข้างล่างใช่ไหมคะ
คือท่านเทวดาบอกว่า ถ้าของนี้ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
คนที่เกี่ยวข้องในวงตระกูลก็จะไม่เดือดร้อน
ข้างหน้าและข้างหลังแล้ว
กำลังห่วงว่าลูกหลานเหลนโหลนใช่ไหม
ลูกหลานแล้วก็บรรพบุรุษที่ผู้สร้างขึ้นมา
ก็ขาดตอนแล้วไง
เขาก็ขาดตอน
ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคืออย่างนี้เลยนั่นแหละนะเหมือนนางห่วงนั่นแหละครับว่าจะโดนอาถรรพ์หนาไหมแล
อืม ค่ะ กลัว
ไม่ใช่หรอกท่านเอ๋ย
กลัว
ข้าถึงบอกนั่นเลยนะให้ในสิ่งที่สถานที่นั่นแหละครับเหมาะสมนั่นหนานั่นแหละเอ๋ยอันบรรพบุรุษที่สร้างขึ้นก็จะได้บุญกุศลตรงนั้นนั่นแหละ
อ๋อ สาธุสาธุ
เพราะฉะนั้น ของนี้เขาก็อยากจะอยู่ในที่ร่มเย็นสร้างบารมี
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แล้วมัน เป็นของมีประโยชน์อะไรบ้างหรือเปล่าท่านเทวดา
เป็นของมีประโยชน์แหละท่านเอ๋ยวันหน้าเลยนั่นแหละนะจะรู้แค่ไขนั่นแหละครับเป็นคาถาป้องกันตัวนั่นแหละเอ๋ย
คาถาหลายอย่างนำมาใช้ได้บ้างไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแต่ต้องเป็นคนมีบุญเลยนั่นแหละนะแต่ต้องเป็นคนมีบารมีนั่นแหละครับผีหาซาตานหนาไม่ได้เลย
คำถามที่หนึ่งคือลูกหลานเธอสายเลือดเธอวงตระกูลเธอจะขาดตอนจะไม่พบกับอาถรรพ์อะไรอีกแล้ว เพราะของอันนี้ไปอยู่ในที่ที่พลังงานนั้นเขาปรารถนาอยู่ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ตัดขาดไป ตอนนี้ปัญหามันตกอยู่กับเรา
แล้วจะวางตรงไหนแล้วแต่หลวงพ่อแล้วจะวางตรงไหนยังไง จะให้เทวดาจะให้วางตรงไหน
ไม่อยู่ในที่อ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ากำลังถามท่านเทวดาต่อว่า ได้แต่กราบไหว้หรือว่านำมาใช้ได้บ้าง
ใช้ก็ได้แต่ท่านแลแต่ต้องดูคนใช้ด้วยนะท่านเอ๋ยหากใช้ไม่มีศีลธรรมพอบารมีหนอบุญไม่มีแหละท่านแลเอาไปใช้ของเข้าตัวอีกท่านเอ๋ยระวังด้วยเลยนั่นแล
คือคนทั่วไปจะหยิบมาฉวย
ไม่ได้
มาลอกมากอกแล้วมาสวดไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้
ถึง
อย่าคิดว่าเป็นของเล่นนะท่านเอ๋ยลงคาถากันเลยนั่นแหละนะอักขระลงไว้เต็มตัวแหละครับนั่นแหละนะศักดิ์สิทธิ์แหละท่านแล
ถ้าหากว่าจุดอยู่หลวงพ่อถ้าแบบมีกำลังข้างหน้าคนอื่นไปใช้ก็มันไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลของโยมแล้วนะเจ้าคะ
ไม่เกี่ยวข้องเรื่องไง
ไม่เกี่ยวข้องแล้วนะตัดแล้วไม่ตาไปเกี่ยวข้องแล้วนะ
รู้สึกกลัวตายเลย
กลัวรุ่นโยมไม่เป็นไรรุ่นลูกๆหลานๆต่อไปข้างหน้า
ก็ขาดแล้วไง ขาดแล้วคือสมบัติ พูดง่ายเจ้าของสินเจ้าของสมบัติอันเนี้ยเขายินดีจะอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ตัดวงจรเกี่ยวกับคนที่มาอะไรอ่ะคนที่อยู่ในวงตระกูลไปแล้วเหมือนเขายก ปู่ย่าตายายเขาลบสมบัติให้คนอื่นไปแล้วลูกหลานไม่ต้องมาพูดถึงไม่เกี่ยวข้องแล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่ที่เนี่ยนะใครไม่รู้ตัวใครแบบว่าไปเปิดดูแล้วเฮ้ย
ถ้างั้นไม่เป็นไรไม่กลัว
ยันนี้ดูแล้วมันน่าสนใจยันนี้ดูแล้วมันน่าเอาไปทดลองดู ถ้าผิดพลาดไปคนใช้ก็จะมีปัญหาเลยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าท่านได้มาเลยนั่นแหละนะคนเก็บไว้ให้ดีนั่นแหละครับอย่าให้ใครหนาไปเผลอเปิดดูแล
แค่เปิดก็ยังยากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ขนาดแค่แกะห่อมายังปวดหัวเลยใช่ป่ะพวกเธอ
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นั่งอยู่ใกล้หลวงพ่อยังปวดเลย
ใช่
พลังงานแบบ
แล้วเหมือนมีอะไรบีบหัวเลย
บีบหัวคนเลยเหรอ เอาเป็นหน้าที่เราเฝ้าสมบัติอีกแล้ว เป็นว่าวันหนึ่งข้างหน้า เราจะหา คนที่พอจะอ่านออกแปลความได้แล้วก็ทำให้สมบูรณ์แบบอันนี้พอเป็นไปได้บ้างไหม
วันข้างหน้าแหละท่านเอ๋ยจะมีเลยนั่นแหละนะตอนนี้ท่านเก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวธรรมะนะจะจัดสรรแน่
เพราะว่าเห็น มีการเรียกคนบอกคนและก็แจ้งคนที่เกี่ยวข้องไปหลายคนที่รับรู้เรื่องนี้พากันตายไปหมดแล้วใช่ไหม
จะบังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบ
ตายไปกี่คน
สองแต่จากบังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบนะหรือว่าเขาหมดอายุไขเขาเอง
ไม่ตายไปกี่คน 2-3 คน ที่รู้เรื่องพวกนี้ แล้วอยากจะมาเกี่ยวข้องหรือว่ากำลังจะเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ตายก่อนเลยท่านเทวดาเกี่ยวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย คาถานี้เหมือนมีดคมเลยนั่นหนาเหมือนดาบคมเลยแหละครับท่านได้มาควรเก็บไว้ให้ดีอย่าเผลอให้ศิษย์ไปเผลออ่านหรือให้ศิษย์จะเปิดอ่านดูนั่นหนาอาจจะโดนนั่นแหละครับระวังตัวหนาให้ดี
เพราะว่าตอนที่ลูกจำได้ตอนที่อยู่บ้านลุงบ้านลุงก็ทะเลาะกันก็มาอยู่บ้านของลูกเองก็ทะเลาะกันไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าเจ้าคะ
อย่างนั้นก็อยากจะรู้เรื่องราวคร่าวๆอีกนิดเดียว ว่านี่เป็นของ วงชั้นสูงหรือเปล่าหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ของราชวงศ์
เป็นของคู่บ้านคู่เมืองหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
โอ้เป็นของ
ขอถามท่านเทวดาว่า ท่านไปจากประเทศไทยท่านต้องตามกลับมาประเทศไทยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วนั่นแหละครับ
ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นที่หายไปที่ไปอยู่มาเลครับแล้วท่านก็อยากจะกลับมาที่อยู่มาที่กลับมาอยู่เมืองไทยอีกครั้ง
เพราะ เมื่อก่อนเขาอยู่ประเทศไทย พาไปมาเลแล้วตอนนี้ก็อยากกลับ
คือของเนี่ยเดิมต้น แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย
ใช่
เกิดในประเทศไทย
ของสูงของที่
ประเทศไทย ประเทศไทย
บุคคลชั้นสูงเขาทำกันใช่ไหม
เจ้าค่ะของประเทศไทย
และ ฝากทอดไว้กับพวกคนที่มีเชื้อสายใช่ไหม
เจ้าค่ะ
และคนเชื้อสายนี่มีเหตุจำเป็นจะต้องไปอยู่ต่างประเทศ
เจ้าค่ะ
และนำไปอยู่ต่างประเทศด้วย
เจ้าค่ะ
และในที่สุดของนี้ก็อยากจะกลับมาที่เมืองไทย
เทวดาบอกเมื่อกี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แสดงว่าของนี้มีวิญญาณอยู่
ใช่แล้วข้ายังไม่เอ่ยนะอย่าให้รู้เลยนะคราว่ามีกี่ดวงนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
สงสัยเยอะ
เยอะ
พลังงานแยะ อาเป็นว่าเตือนกันอย่าเห็นผ้านี้แล้วไปเปิดแค่เปิดเขาก็ไม่ยอมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านแล
ตอนนี้เมื่อวานเปิดออกมายังไม่ผูกเป็นที่เป็นทางต้องผูกเป็นที่เป็นทางก่อนไหมเจ้าคะก่อนจะเก็บ จะผูกให้ดีก่อนไหมเจ้าคะเมื่อวานเปิดเอา
ไม่เป็นไรแหละเจ้าเอ๋ย
อ๋อ
ไม่อยู่กับหลวงพ่อแล้ว
หาเจ้าเลยนั่นแหละนะถวายองค์ท่านไปแหละค่ะเดี๋ยวท่านหนาก็จัดการเองแหละ
เจ้าค่ะ
อย่างนี้เพื่อให้นั่นนะ เธอไปทำตู้กระจกมา วางไว้เลย ครอบไว้อันหนึ่ง ตามนี้
เข้าใจไหมแม่
กระจกธรรมดาไง
ก็ไป
เป็นตู้เล็ก
เหมือนตู้ปลา
ทำที่ไหนที่นี่แม่ทำไม่รู้ไม่รู้มัน
ๆร้านกระจกทั่วไปแม่เป็นตู้เล็กๆมา
ก็ต้องเขาจัดการให้ก็แล้วกันแล้วแม่ก็สั่งงานเพราะแม่ไปไม่ไปหาใครแม่ก็ไม่รู้จักใคร
เอา
ไปขี้เกียจพูดละ เป็นว่าจบไปเรื่องของ ตำรา ศักดิ์สิทธิ์เป็นยัน คู่บ้านคู่เมืองเลยหรือเปล่าแพบอย่างนั้นได้เลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเนิ่นนานเลยแล้วแหละนะน่าจะ200 กว่าปีแล้วครับนั่นแหละนะท่านเห็นเป็นเช่นนั้นแล
ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนั้นนะ
รอ
อ๋อ
มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งท่านเอ๋ย
มีเจ้าหญิงครับ
โฉมฉางงามเลยนั่นแหละหนา งามสวยเด่นเด่นนภาแต่ใจหนายังอ้างว้างแหละท่านเอ๋ยอันอำมาตย์นั่นหนอมาเกี่ยวข้องมาถูกต้องหัวใจนั่นแหละหนาทำอย่างไรกันล่ะคราถึงจะยศลงหนาได้นั่นแหละอันสูงศักดิ์อันสตรีอันสูงเด่นอันสูงราเจ้าหญิงนั่นแหละหนาจะรักใคร่กับอำมาตย์ได้ยังไงครานั่นแหละหนาทุกร้อนใจเหลือกระแรอันอำมาตย์องค์นี้แหละท่านเอ๋ยจึงอวดเต่งตัวเองนั่นแหละหนอว่าตัวนี้ถึงอำมาตย์นั่นแหละคราก็มีฤทธิ์คาถานั่นแหละเอ๋ยอันจะส่งให้เห็นแหละท่านหนาอันราชวงศ์นั่นแหละบัดนี้ตัวข้านี้นั่นแหละเอ๋ยถึงต่ำต้อยก็จริงนั่นแหละหนาแต่ตัวข้าก็มีศักดิ์ศรีแหละครามีฤทธิ์มีชามีคาถานั่นแหละเอ๋ยเอามาอวดใช่ไหมท่านเพื่อจะได้ครององค์หญิงองค์นี้นั่นนี่แหละนะเป็นที่มาได้รู้กันอันเท่านี้นั้นก่อนแหละท่านเอ๋ย
สาธุ
แล้ว มันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวของลูกเหรอคะรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องเหลือเกิน
มันยุ่งยากเสียจริงนะมึงนะ มันก็สืบทอดกันมาไงเล่าเอ๋ยมึงก็ถามมาหลายกันชั่วคนยิ่ง200
ก็สืบทอดของแม่
ปีคนนั่นแหละนะมันกี่ชาติกี่คนกันแล้วค่ะสืบทอดมาแค่นั้นให้เห็นนั่นแหละ
ชื่ออะไรนะที่เธอบอกว่านางอะไรนะ
ตอนซื้อผู้ชายซื้อหม่อมสีจันทร์
หม่อมศรีจันทร์
ที่พาตำรานี่ออกไปอยู่มาเลเซีย
เป็นว่าเป็นของที่เกี่ยวข้องกับ ชั้นสูงตามนี้
ใช่ค่ะ
อำมาตย์เขาก็ดูแลประเทศชาติและก็มีฤทธิ์มีเดชก็อาจจะลืมตัวลืมตนใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงกับลืมตัวลืมตนอำมาตย์คนตนนี้น่ะท่านหนามีศีลธรรมนั่นแหละครับแต่ยังว่าต่ำต้อยใช่ไหมแล
ใช่
อันจะครองศักดิ์ศรีพระราชินีอันจะครองศักดิ์ศรีองค์หญิงหนาจึงต้องออกการนั่นแหละครับให้รู้ว่าตัวเขานั้นก็มีดีไงแล
อ๋อถึงจะสายเลือดใน ความสูงส่งในสายเลือดไม่มีแต่คาถาอาคมวิชาสูงส่งใช่ไหม
จะได้ปกป้องบ้านเรือนได้ไงท่าน
อ๋อ
จะได้ดูแลเผ่าพันธุ์กันนั่นแหละหนาองค์กษัตริย์จึงยอมนั่นแหละครับยกลูกสาวหนาให้ไงแล
อ๋อนี่ยอมด้วยความเต็มใจกันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
พร้อมทั้งให้ของศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละหนานั่นแหละเขาถึงหวงแหนคราดวงวิญญาณเลยหนาอยู่มากมายเพราะต้องปกปักรักษาไว้เพราะให้ได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละท่านบ้านเมืองนั้นจะอยู่กันรอดมาอันผีป่าหาซานนั่นแหละหนออันคนพาลหรือคนเงาะคนกระไรพอจะไม่ได้มาเยี่ยมหนอบ้านเมืองเราให้พังแล
อ๋อนี่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองด้วยเลยเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอางานใหญ่แล้วสิเรา อ่ะก็ถ้าเผื่อท่านเทวดาบอกให้อยู่ที่นี่ก็อยู่ไปหากว่า เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติมั่นคงถาวร
ก็ดีไงท่านเอ๋ยตำรานี้เลยนั่นแหละนะจะได้ช่วยปราบมารให้เรานั่นแหละครับมานั่นมานั่นหนาท่านเอ๋ยใส่ใกล้มันไปเลยนะท่านหนา
อ๋อ
ให้มันตายคาเท้าเราเลยครับท่านไม่ดีเลยหนาข้าว่าดีนักเลย
มีอาวุธ อันทรงพลานุภาพ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ใช้ให้เป็นใช้เป็นประโยชน์
ใช่แล้วนั่นแหละนะเราไม่ได้เป็นเข็นฆ่าใครค่ะเราฆ่ามานั่นหนาที่มันมาผจญ
ถ้าอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นบรรพบุรุษของลูกก็จะได้รับผลกุศลใช่ไหมเจ้าค่ะ
มันวกมาตรงเก่าอีกแล้วท่าน
มาสร้าง
เขาบอกไปตั้งแต่แรกแล้วไงแม่
มันมาที่เก่าอีกแล้วนะมันไม่เข้าใจเลยหรืออะไรค่ะ
เออ เออ เออ
ตั้งแต่ปู่เธอมาไม่มีบุญแล้วล่ะ
เออ ใช่ค่ะ
รักษาไม่ได้ลูกหลานมันถึงแบบว่าตีกันเละไปหมดตามนี้
แล้วก็ ใช่ เออ
จบเรื่องนี้ท่านเทวดาไขปัญหาให้แล้วเอาเป็นว่าของสูงอยู่กับที่เหมาะที่ควร
เจ้าค่ะ
พวกเธอจะไม่มีอันตรายแล้วจบ
โอเคโอเคสาธุสาธุ
ต่อไปเธอจะถามอะไรอีก
ข่าวเรื่องสื่อสารสื่อให้พ่อกับแม่เจ้าค่ะ
สื่อพ่อกับแม่ครับ
ทีนี้จะขอที่จะถามเรื่องพ่อจะได้ช่วยพ่อให้หายจากความทุกข์ยากลำบากชื่อนายขาน
นายขานรามช่วยรามช่วย
นามสกุล รามช่วย ตายตอนอายุ51ปี ตายไปแล้ว54ปี เป็นโรคเจ็บคอ ท่านเทวดานายขานรามช่วยอยู่ดีมีสุขแค่ไหนอย่างไร
ในขานใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
งั้นถามกันหน่อยนะนางเอ๋ยพ่อเจ้าเคยถืออันนี้ไว้หรือเปล่าคะยันอันนี้หนาถือไว้หรือเปล่าแล
พ่อไม่มีนะพ่อไม่เอากับลุง
ไม่พ่อเคยคลองอันนี้เปล่า
เคยสัมผัสเคยจับเคยลอง
ไม่ทราบเจ้าค่ะแต่ว่านี่เอามาจากบ้านของลุง
นี่แหละอยู่ในนี้แหละท่าน
ก็อยู่ตระกูลนี่แหละอยู่ตระกูลของเขานี่แหละ
พ่อเธอต้องเคยยุ่งแน่
นี่ดวงวิญญาณเลยนั่นแหละนะเฝ้าตำรานี้อยู่นั่นแหละพระนี่แหละ
เขาเคยจับ
อืม
นะขอบอกแหละท่านเอ๋ย
อืม
พวกตระกูลทั้งหมดอ่ะ
ตระกูลของเขานั่นแหละตระกูลของเขา
เพราะว่าถ้าเป็นปู่ปู่ก็ต้องฝากให้พ่อให้ลุงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะนั้นตระกูลนี้ก็จะมาอยู่
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นอยู่ในนี้เลยนั่นแหละ
ดูแล
อืม
พ่อเธอก็อยู่ที่นี่แล้ว และจะให้ทำยังไงดีได้บ้าง
ทำได้สิท่านเอ๋ยเอาบุญเลยนั่นแหละนะให้เขามีพลังนั่นแหละค่ะนี่ลือชานั่นแหละหนอตำรานี้ยิ่งดีนั่นแหละท่านทรงพลังยิ่งใหญ่นั่นแหละ
ตกลง ต้องบวชให้ในขานกี่วัน
บวชให้กี่วันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
40 วันก็ได้นั่นแหละ
ในขาน40 วัน
แล้วพ่อจะผ่านไปเกิดได้ไหมจะต้องอยู่เฝ้าอยู่ตรงนี้
ไม่ในขานเนี่ยไปเกิดก็ไม่ได้ดีหรอก
เป็นเทวดา
อ๋อ
พออยู่นี่มันก็ได้สร้างบุญบารมี
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นเทวดาเลยดีกว่านะองอาจด้วยล่ะครับมีสร้อยทองแหวนมุกหนาเต็มตัวแล
อ๋อ อ๋อ สาธุ
ในขาน40วันเธอว่าไปเกิดมันจะดีเหรอว่าไปเกิดเป็นลูกสลัมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ทราบเจ้าค่ะลูกไม่เข้าใจเจ้าค่ะ
เป็นว่าเขาจะไหมดวงวิญญาณเนี่ยนะ
ลูกไม่เข้าใจค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าเปลี่ยนสถานะแล้วไปอยู่ได้สร้างบุญบารมีก็เหมือนไปเป็นเทพเป็นเทวดา
เจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่าเขาได้สร้าง
เจ้าค่ะ
กุศลต่อไปได้
เจ้าค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยไปเกิดบางทีก็ไปเกิดเป็นลูกชาวนาชาวสวนเงี้ย มันก็ไปสร้างบารมีได้ยังไง อันนี้ถือว่าได้มาอยู่กับคนสร้างบุญสร้างบารมีประพฤติปฏิบัติธรรม และช่วยงานเทพเทวดาใหญ่น้อยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นทหารเลยก็ยังดีหนาอย่างน้อยก็ได้ทำความดีค่ะไม่เบียดเบียนหนาใครนั่นแหละ
ทหารพระพุทธศาสนาตามนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ต้นตระกูลเธอมันก็อยู่ในเกี่ยวกับ อำมาตย์ใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านแล ถ้าไม่เกี่ยวไม่ข้องหนาคงไม่ได้ถือครองหรอกค่ะ
แต่ว่าพวกเธอไม่บำเพ็ญเพียรกันไม่ได้สร้างคุณงามความดีก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันเขา
เพราะความเสื่อมของคนแหละท่านเอ๋ยกิเลสเลยนั่นแหละเนาะศีลธรรมไม่มีด้วยนั่นแหละพอนี่แหละเนาะเริ่มเสื่อมโทรมแล้วท่านแน่
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
บ้านเธอก็เลยทะเลาะเบาะแว้ง
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีใครบำเพ็ญเพียร
เจ้าค่ะ
ตามนี้ ก็บวช40 วันให้นายขาน ผู้จะเป็นเทวดาปกปักรักษาพระพุทธศาสนาตามนี้
ค่ะ
ต้องการอะไรอีกหรือเปล่าในขาน
ไม่หรอกท่านเอ๋ยเอาบุญเลยนั่นแหละนะถ้าอย่างดีอย่างหนึ่งแหละค่ะชุดขาวหนาสองชุดก็ได้แล
ชุดขาวให้ในขาน2 ชุดจะได้เป็นนักบวช ต่อไป ถามถึงมารดาใช่ไหม
ค่ะ
นางห้อย รามช่วย ตายไปตอนอายุ44 ปี ตายไปแล้ว55 ปี ตายด้วยโรคไต นางห้อยอยู่ดีมีสุขอย่างไรบ้าง
ชื่อนางห้อยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายไปกี่ปีแล้วแล
55 ปี
ตายตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
44 ปี
ตายด้วยโรคอะไรหนอ
โรคไต
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ก็ตามชาวบ้านทั่วไปนั่นแหละ
ชาวบ้าน
ชาวนาชาวบ้านทั่วไป
ไม่ได้เป็นผู้เอาจริงเอาจัง เป็นไปตามเทศกาล
ไปเกิดแล้วท่านเอ๋ย แต่เกิดที่ไม่ดีเลยนั่นน่ะนะเพราะไม่ค่อยทำบุญกุศลค่ะยังลำบากหนาเป็นชาวนาอีกนั่นแหละ
อาชีพชาวนาก็กลับไปเป็นชาวนาเหมือนเดิม เป็นว่าจะทำให้นางห้อยกี่วันได้กี่วันดี
40 วันแหละท่านเอ๋ยให้กลับเปลี่ยนใหม่เลยนั่นแหละหนอให้ชีวิตพลิกแพลงนั่นแหละครับเปลี่ยนใหม่หนอดีขึ้นนั่นแหละเอ๋ย
ยอมไม่ยอม
ยอมค่ะ
ได้เลยชุดขาว2ชุดใช่ไหม
ได้แน่ท่านเอ๋ย
สองคนก็ปล่อยสัตว์บ้างได้ไหม
ก็ได้แหละท่านหนาปล่อยสัตว์ให้มากหน่อยละค่ะเพราะลำบากกันหนาทั้งคู่แล
อย่างละสัก20ตัวได้ไหม
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย
ไหล 20หมอ20
ใช่แล้วแหละหนา
ผมสัก40โลไอ้20โล ตามนี้
20 ตัวหรือ20 โลกันเอ๋ย
20 โล
20 โล
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย
แพงก็เปล่าวะ20โลหอยขม
โลนึงประมาณ50-60 บาทครับ โลละ60โลละ60 บาท
โอ้60 บาทโอ้แพงดีกว่านะ เดี๋ยวไม่มีเงิน
ไหวไหมแม่
สักขอลดหน่อยละกันสัก
สัก10 โล
10 โลละกัน
<laughs>
ไหวเปล่า
ไหวไหมแม่20 โล
ไหวไหวไหว
ไหวเหรอ
ไหว ตามนี้ สังฆทาน2ชุด
เจ้าค่ะ
ขอถามอีกนิดเดียว ทำไมอายุสั้นกันเหลือเกินบ้านนี้
นี่แหละท่านเอ๋ยให้รู้เลยนั่นแหละนะใครถือครอบครองตำรานี้ครานั่นแหละนะจะสั้นอย่างนี้แหละ
51 ปีก็ตาย44 ปีก็ตายมันเด็กเกินไปหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แสดงว่าอาถรรพ์จัดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
ใครไม่มีศีลไม่มีธรรมได้ครอบครองหรือว่าดูแลก็จะต้องเดือดร้อนและก็มีแต่อันเป็นไปหรือ